สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ อ่านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อไก่ป่านะครับ อุปกรณ์ต่อไก่ป่าของร้านบังดุลเนี่ยมีหลายชิ้นหลายแบบนะครับ อ่า มีทั้งกระเป๋ากระป๋องกระเป๋าหมวกอะไรหลักไก่เชือกผูกขามีครบนะครับมีครบอุปกรณ์นะครับ จบในที่เดียวนะครับใครจะเอาอะไรก็สั่งมาได้เลยนะครับจบในที่เดียว ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่หนึ่งนะครับบ่วงผีเสื้อ บ่วงผีเสื้อของร้านบังดุลเนี่ยจะเป็นสีใบไม้แห้งนะครับจะเป็นสีใบไม้แห้ง อ่าหลักสีน้ำตาลพันหลักเรียบนะครับ พันหลักเรียบห่วงทองเหลืองเลขแปด ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ หลักก็เป็นหลักกาวาไนท์นะครับกาวาไนท์ หลักแข็งนะครับเหมาะสำหรับ ดินหินดินแข็งดินอ่อนได้หมดนะครับ มันจะไม่งอนะครับหลักตัวนี้ ชิ้นที่สองนะครับจะเป็นห่วงเดียวนะครับ การทำก็เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะเป็นห่วงข้างเดียวตัวนี้จะเป็นสามสิบเอ็ดหลักนะครับ หลักกาวาไนท์พันหลักเรียบต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกสีใบไม้แห้งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงบ่วงผีเสื้อ อ่าบ่วงเดียวสามสิบเอ็ดหลักนะครับ แล้วก็อ่าหลักไก่นะครับ หลักไก่ก็มีนะครับ จะเป็นหลักหัวไม้นะครับเป็นหลักหัวไม้ หลักหัวไม้สเตนเลสนะครับ อ่าตอดเป่าเสียงตัวเมียนะครับตอดเป่าเสียงตัวเมียอันละร้อยนะครับ ผมเป่าให้ฟัง เลียนแบบเสียงตัวเมียนะครับ อันละร้อยนะครับเชือกผูกขาไก่ เชือกผูกขาไก่นะครับเส้นถักทั้งเส้นเอาสี่เส้นมาถักกันนะครับ เส้นถักทั้งเส้น นะครับยาวประมาณแปดสิบห้าเซนนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับแล้วก็ กระเป๋า กระเป๋าใส่ไก่รุ่นนี้จะมีรูระบายอากาศนะครับมีรูระบายอากาศ มีช่องเสียบหลักตรงนี้นะครับมีช่องเสียบหลัก ช่องเสียบหลักนะ มีช่องเก็บหลักนะครับแล้วก็ มีรูระบายอากาศทั้งด้านใต้นะครับด้านบน แล้วก็มีจะมีซิปด้านหน้านะครับตัวนี้ รุ่นนี้จะมีซิปด้านหน้ากระเป๋าไก่ จะมีซิปไก่ออกด้านหน้าแบบเปิดปิดหน้าได้นะครับ เปิดปิดหน้าได้นะครับนี่หน้าไก่ออกมาทางนี้นะครับ มีช่องใส่บ่วงนะครับช่องใส่บ่วง ช่องใส่บ่วงนะครับ ช่องใส่บ่วงจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ากระเป๋าไก่ แล้วก็กับหมวกหมวกนะครับ หมวกลายพรางนะครับ หมวกลายพรางผ้าหนาๆนะครับ ซอฟสวยๆนะครับ ผ้าบัฟก็มีนะครับผ้าบัฟอ่าใครสนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อไก่ร้านบังดุลมีให้เลือกหลายชิ้นหลายแบบนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ หรือจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรผมเลยนะครับสวัสดีครับผม